คันแรกของวันนี้เลยนะคะ Accord ค่ะ 2.0 ไฮบริดค่ะคุณลูกค้า เกรด A ไมล์40,000นะคะประกาศราคาขายเลย 730,000 บาท 730 ค่ะคุณลูกค้าจากซูมิโตโม่ ต้องขายที่ราคานี้เลยนะคะ ได้เกรด A ไมล์ต่ำนะคะจากซูมิโตโม่บริษัทญี่ปุ่น เดี๋ยวหนูปรับคันอื่นให้ คันนี้ปรับไม่ได้จริงๆนะคะได้เกรด A ไมล์40,000รับเลยไหม 730,000 ค่ะ 730 ค่ะ ซื้อได้ได้เกรด A ได้เลขไมล์ 19 แท้นะคะ เป็นตัว New Accord ซื้อได้ค่ะเคลียร์เลยนะคะคุณลูกค้าต้องขายที่ราคานี้นะคะเนื่องจากเกรด A
มันไม่จับ
ไมล์40,000 เท่านั้นนะคะที่จะมีรับประกันเลขไมล์แท้ทุกคันเลยนะคะคุณลูกค้า จากบริษัทญี่ปุ่นนะคะปรับราคาไม่ได้จริงๆคันไหนปรับได้ปรับให้ท่านเลยนะคะคันนี้ 730 เห็นไหมคะ 730,000 บาท 730 นะคะจากซูมิโตโม่ บริษัทรถเช่าจากญี่ปุ่นนะคะปรับราคาไม่ได้แล้วคันไหนปรับได้ปรับให้ท่านเลยนะคะ มีไหมคะวันนี้มีผู้ขายอยู่กี่รายนะคะที่สามารถปรับราคาได้คุณลูกค้าแต่คันนี้ปรับให้ท่านไม่ได้จริง มีไหมถ้าไม่มีผ่านก่อนนะคะ 730,000 บาท 730 New Accord นะคะปี 19 ออนไลน์ค่ะ 730 ค่ะที่ออนไลน์เปลี่ยนค่ะ 732 หน้าลานนะคะ 732 อยู่ที่หน้าลานเปลี่ยนค่ะ 734 ราคาเปลี่ยนนะคะ 734 ราคาตอนนี้ค่ะเพิ่มเติมไหมคะ 734 เปลี่ยน 736 ออนไลน์ 736 ที่ออนไลน์นะคะ 738 ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะที่ออนไลน์ 738 ออนไลน์นับเปลี่ยนค่ะ 740 742 ค่ะหน้าลานนะคะ 742 744 ค่ะที่ออนไลน์ 744 ออนไลน์นับ 1 744 เปลี่ยนค่ะ 746 นะคะราคาเปลี่ยนค่ะ 748 ออนไลน์มาก่อน 750 ที่หน้าลาน 750 หน้าลานนะคะราคาตอนนี้ค่ะเพิ่มเติมไหมคะ 750 เปลี่ยน 754 แล้วค่ะราคาตอนนี้ค่ะ 756 นะคะอยู่ที่หน้าลาน 756 758 ค่ะ 758 ราคาเปลี่ยนค่ะ 758 นับเปลี่ยนค่ะ 760 762 ค่ะ 764 นะคะราคาเปลี่ยนค่ะ 764 นะคะหน้าลานนับ 1 เปลี่ยน 766 768 นะคะราคาเปลี่ยนค่ะ 768 หน้าลานนับเปลี่ยนค่ะ 770 ออนไลน์มาก่อนนะคะ 774 ค่ะราคาตอนนี้ค่ะ 774 อยู่ที่ออนไลน์ 776 ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 776 ออนไลน์นับ 1 776 เปลี่ยนค่ะ 788 ออนไลน์มาก่อนนะคะ 780 ค่ะออนไลน์มานะคะ 782 อยู่ที่หน้าลาน 784 ค่ะที่ออนไลน์ 784 ออนไลน์นับ 1 784 เปลี่ยน 786 นะคะออนไลน์มาก่อน 768 หน้าลานนับ 1 790 ออนไลน์นับ 1 790 ออนไลน์นับ 2 เปลี่ยน 792 ออนไลน์มาก่อน 794 ที่หน้าลานนะคะนับ 1 794 นับ 2 เปลี่ยน 796 นับ 1 796 นับ 2 และเปลี่ยนค่ะ 798 นะคะ 800,000 บาทค่ะราคาเปลี่ยนแล้วค่ะที่หน้าลาน 802 ค่ะ 802 นับ 1 802 นับ 2 เปลี่ยน 804 นับ 1 804 นับ 2 และ 804 หน้าลานนับ 3 ค่ะจบที่ราคา 804,000 บาทนะคะคุณลูกค้าหมายเลข